นี่เป็นหนึ่งเกมที่ผมรู้สึกว่า นี่มันเหี้ยคือคลิปเนี้ยผมจะมารีวิว skin ยูจิผมก็เลยกดโซโล่ไปใน rank ในช่วงแรกผมก็แบนตัวปกติไม่มีอะไร แต่ว่าป่าของเรามันบอกให้แบนติมมี่ ซึ่งผมคิดว่าเพื่อนคนสุดท้ายอาจจะแบน แต่มันกลับไม่แบนส้นตีนนะและประเด็นเกมนี้อายุยหัวค่าหลุด และฝั่งนู้นก็ไม่รีรอที่จะหยิบมา พร้อมกับนาขีหน้าฮอตและแค่นั้นยังไม่พอมันได้หยิบยูจิของผมไปอีก เย็ดแม่และป่าเราที่คงหมั่นไส้ที่ไม่มีใครแบนติมมี่มันก็เลยหยิบมาหาพ่อ และผมที่คิดเหี้ยอะไรไม่ออกแล้วก็เลยหยิบกระแดนบิจอมา นี่อาจจะเป็นเรื่องปกติสำหรับ rank ไปแล้วก็ได้มั้ง เจอแต่เหี้ยในช่วงต้นเกมผมได้ทดสอบ damage กับอสุจิ ซึ่งดูแล้วว่ามันสู้ผมไม่ได้ ผมก็เลยได้ทำการดัก และก็สามารถส่งมันไปคุยกับรากมะม่วงแต่ดูเหมือนว่าเจ็บแล้วไม่จำผมก็เลยซ้ำแล้วก็กระทืบ รอบนี้ผมก็เลยได้ส่งมันไปเฝ้าพระอินทร์และนาคอสก็ไม่แอบตี dark ผมว่าจะเข้าไปลัดแต่ว่ามันมีอเลสตัวหัวคือก็เลยช่างหีแต่เพื่อนของเราต้องการที่จะบุกเป็นอย่างมาก ผมก็เลยเปิดให้อย่างสวย จบด้วยการนอนชักและดูเหมือนว่ายูจิจะแค้นมันก็เลยตามนาคอสมากระทืบผม แต่ว่าผมก็สามารถหลบและสวนมาได้ไอเราก็คิดว่าแน่ที่แท้ก็แหน่ในคอผมได้เห็นยูจุยเลือดน้อยและกำลัง warp อยู่ในป้อม ผมก็เลยได้ทำการโชว์ท่าเทพ โคตรพ่อ หลังจากที่ผมได้สาบส่งอลิเตอร์ไป ผมคิดว่าแค่นั้นมันยังไม่พอ แค่นี้ต้องชำรวยหัวขาดและแถมผมยังตีป้อมกลางมาได้ด้วย และผมที่กำลังจะเดินไปกันป้อมบนก็ได้เห็นนาคอสทำอะไรกับ dark และมันก็เขินมั้งเลยมาไล่ตีผม มันสามารถ kill ลูอี้ไปได้ ผมก็เลยแก้แค้นและส่งพวกมันไปยังนรกอเวจีแฮปปี้หลังจากนั้นผมก็กลายเป็นเด็กแว้น แล้วก็ไปเบิ้ลใส่หน้าอเลสเตอร์ จนมันได้ลงไปคุยกับรากมะม่วง และผมก็ได้แวะไปตีป้อมล่าง และก็โดนคู่สามีภรรยาไล่ตบ แต่ยังดีที่ลูอวยหัวขี้เรียก พวกเราได้มีการ fight กันตรงหน้าก่อน แต่พวกเรากลับสู้ไม่ได้ เพราะเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน